สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโพรงอากาศกันค่ะ วัดโพรงอากาศสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2520 เกิดจากชาวบ้านที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของพระสมชาย พุทธสโร ในระหว่างที่ออกเดินธุดงค์ ชาวบ้านจึงได้บริจาคที่ดินบริเวณตำบลโพรงอากาศทั้งหมด 48 ไร่ พระอาจารย์สมชายจึงได้ริเริ่มสร้างอุโบสถในปี พ.ศ. 2539 กราบอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ ไปกราบไหว้ขอพรกันค่ะ ใต้ฐานพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปจำลองหลายองค์ด้วยกัน ประกอบไปด้วย หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโต หลวงพ่อวัดไร่ขิง และหลวงพ่อวัดเขาตะเครา เพื่อนๆสามารถกราบไหว้จุดธูปเทียนขอพรกันได้นะคะ ทางขึ้นไปยังพระอุโบสถมหาเจดีย์ พระอุโบสถที่นี่นะคะเพื่อนๆทุกคน เป็นพระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ สีทองเหลืองอร่ามงามตา ตัดขอบด้วยสีแดง มองได้เห็นแต่ไกล สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน รูปแบบแนวคิดในการสร้างนะคะ ได้รวมศิลปะไทยผสมผสานอินเดีย สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เข้าไปกราบไหว้ขอพรสักการะกันค่ะทุกคน ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธโสธรจำลอง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะเพื่อนๆ ถัดมาอีกนิดนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้จะประดิษฐานพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้เวลาสร้างถึง 3 ปีด้วยกันนะคะ สวยงดงามมากๆค่ะ ตามความเชื่อนะคะทุกคน พระพิฆเนศถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาล ดังนั้นการสักการะบูชาพระพิฆเนศและการขอพรอธิษฐานใด ๆ ที่ไม่เกินวาสนาบารมีของเราย่อมสำเร็จได้ทุกอย่าง องค์พระพิฆเนศย่อมประทานพรให้เราได้สมดังปรารถนาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน การเงิน และด้านความรัก อีกทั้งยังช่วยปัดเป่า ช่วยให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะทุกคน บริเวณนี้เพื่อนๆสามารถลอยเทียนประทีปตามสีประจำวันเกิด พร้อมคำสวด ถวายพระพิฆเนศเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ ถัดมานะคะ บริเวณนี้จะประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณ 6 องค์ด้วยกันนะคะ การสักการะบูชานะคะ ตั้งนะโมสามจบ สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ 9 จบด้วยกันนะคะทุกคน เชื่อกันว่าหากใครที่ประพฤติดีประพฤติชอบ และสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเป็นประจำ จะช่วยเสริมในเรื่องความเป็นสิริมงคล ไม่ว่าเราจะทำการสิ่งใด ก็จะประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสมดังใจปรารถนา จึงทำให้ผู้คนที่มีความศรัทธานิยมสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณกันอย่างแพร่หลายนั่นเองค่ะทุกคน พระราหู เพื่อนๆสามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้ค่ะ วิหารหลวงพ่อทันใจ กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ